ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องแอดมินเนาะจ้าเนาะหนูน้อย channel เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาหนึ่งปีแล้วเด้อท่านผู้ชม ทางช่องแอดมินหนูน้อยกะครบหนึ่งปีแล้วเนาะจ้าเนาะปีใหม่แล้วท่านผู้ชม ฮอดปีใหม่อีกแล้ว แอดมินหนูน้อยกะขออวยพรให้ท่านผู้ชมเด้อจ้าเด้อ ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญเนาะจ้าเนาะคิดสิ่งใดกะขอให้สมหวังดังใจเนาะจ้าเนาะผู้ใดเฮ็ดอีหยังอยู่กะขอให้ประสบความสำเร็จเด้อจ้าเด้อขอให้ลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้เนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปเบิ่งแนวทางฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ แอดมินหนูน้อยก็สวัสดี ทุกท่านที่เข้ามาใหม่นำเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาพบมาพ้อ กับ แอดมินหนูน้อยแล้วนะจ้าเนาะแอดมินหนูน้อยกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเนาะจ้าเนาะจังสิบ่พลาดคลิปหน้า สำหรับแนวทางเลขฮานอยแอดมิน ลงให้ซุมื้อเด้อจ้าเด้อมีมีลงให้ซุมื้อเนาะจ้าเนาะหลักๆกะจะเป็นแนวทางเลขฮานอยร่วมสามรอบในตารางเดียวกันเด้อจ้าเด้อ สำหรับผลฮานอยมื้อวานเนาะจ้าเนาะสำหรับผลฮานอยมื้อวานนี้ กะเฮงเฮงปังปังเนาะจ้าเนาะท่านใดที่ถูกรางวัลแอดมินหนูน้อย กะ ยินดีดีใจขอแสดงความยินดีเนาะจ้าเนาะ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลเนาะจ้าเนาะ เฮงเฮงปังปังข้ามปีเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่จะสั่งครีมกับสบู่เนาะจ้าเนาะ อ่า สั่งได้เนาะจ้าเนาะสั่งได้แต่ว่าแอดมิน ส่งของบ่ได้เด้อจ้าเด้อ ก็สิหลังปีใหม่พุ่นละเด้อจ้าเด้อแอดมินจะได้ส่งส่งของให้เนาะจ้าเนาะเพราะว่าตอนนี้ทางร้าน เอ่อขนส่งเพิ่นปิดแล้วเด้อจ้าเด้อท่านใดที่จะสั่งก็คือโทรเข้ามาสั่ง ไว้ได้เนาะจ้าเนาะแอดมินก็จะแพ็ครอส่งตอนหลังปีใหม่พุ่นละเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเบิ่งผลของมือว่านกันก่อนเนาะจ้ะเนาะมือว่านนี่เฮงๆปังๆ เข้า รอบแรกเด้อจ้ะเด้อเข้าไปที่รอบแรกเนาะจ้ะเนาะรอบพิเศษเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่าน สายวิ่งเนาะจ้ะเนาะท่านใดที่เป็นสายวิ่งแอดมินกะ ดีใจนำตั้งแต่รอบแรกเนาะจ้ะเนาะ สี่เนาะจ้ะเนาะ สี่มาสามรอบเด้อจ้ะเด้อเมื่อวานนี่สำหรับท่านใดที่วิ่ง หามารอบหนึ่งรอบ วี ไอ พี แต่ว่าหาบ่มีชุดจับเด้อจ้ะเด้อ วิ่งได้แต่ จับคู่ไม่ได้นะคะ มือว่านี่กะเข้ารอบพิเศษเนาะจ้ะเนาะ สี่หนึ่งชุดเด่น บ่แม่นตัวเจาะเด้อจ้ะเด้อชุดเด่นสี่หนึ่ง ตัวตรงหลักกะ รอบปกติ สี่หก ตัวกลับเนาะจ้ะเนาะ ชุดเน้นนะคะ เมื่อวานนี้เขาสองรอบสองชุดเด้อจ้าเด้อก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ กะคือเก่าเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางเลขฮานอย ได้รอบแรกแล้วคือให้หยุดเด้อจ้าเด้อให้ท่านผู้ชมหยุดนะคะ ถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะหยุดให้เป็นเนาะจ้ะเนาะจังสิบ่เสียหลายเล่นแค่พอสนุกสนานนะคะห้าบาทสิบบาทเนาะจ้ะเนาะเล่นพ่อได้ลุ้นเด้อจ้ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมประจำวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เลขในตารางนะคะ แปดเก้าห้าหกสามเจ็ดนะคะ เด่นแปดและรองเก้านะคะ สายวิ่งเด้อจ้าเด้อสายวิ่งเนาะจ้าเนาะ แปดกับเก้านะคะ สำหรับ เหล็กเด่นเหล็กรองเฮาเนาะจ้าเนาะกะเฮงเฮงปังปัง คือเก่าเด้อจ้าเด้อต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะ แปดเก้า แปดห้า แปดหก แปดสาม แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าสาม เก้าเจ็ดนะคะต่อไปจับบินชุดกันนะคะ ห้าหก ห้าสาม ห้าเจ็ด หกสาม หกเจ็ด และสามเจ็ดนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแอดมินหน่อยบ้างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านผู้ชมที่สำหรับท่านผู้ชมที่จะนำตัวเลขไปลงทุนนะจ๊ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเป็นแนวทางเลขฮานอยร่วมสามรอบในตารางเดียวกันเด้อจ้าเด้อรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะแอดมินหน่อยเน้นให้สู้รอบเด้อจ้าเด้อแต่ถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ ให้ท่านผู้ชมหยุดให้เป็นเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมีซูมือเด้อจ้าเด้อ ต่อไปแอดมินกะจะเจาะให้หกชุดเน้นคือเก่าเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่บ่บ่มักชุดเน้นแอดมินกะเลือกเอาเด้อจ้าเด้อให้ท่านผู้ชมเลือกเอาเนาะจ้าเนาะ หกชุดเน้นเหมือนเดิมนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ